สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และในวันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า KO 2025 เป็นเรื่องราวของอดีตนักมวยที่ต้องตามหาลูกชายของคู่ต่อสู้ ที่เขาเคยพลาดจนทำให้เสียชีวิต ในระหว่างการตามหาเขาได้เข้าไปพัวพันกับแก๊งอาชญากรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เวทีการต่อสู้ของ MMA บาสเตียงกำลังต่อสู้กับเอนโซ ผู้ท้าชิงที่เก่งมาก ทั้งสองผลัดกันรุกผลัดกันรับ บาสเตียงเนี่ยก็ใช้แรงเฮือกสุดท้าย ทุ่มเอนโซลงไปนอนแน่นิ่งกลางเวที กรรมการเลยให้ยุติการต่อสู้ พร้อมตรวจดูอาการของเอนโซ ก่อนร้องเรียกแพทย์สนาม เพราะหัวใจของเอนโซหยุดเต้น ในตอนนั้นเอมมาเมียของเอนโซ กับเลโอ ลูกชายที่ดูการต่อสู้อยู่ด้วย พากันร้องเรียกชื่อของเอนโซด้วยความตกใจ ซึ่งบาสเตียงก็กังวลใจและคิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่หลุมศพของเอนโซ ในตอนนั้นเอมม่ากับเลโอก็เข้ามาพอดี บาสเตียงจึงเอ่ยปากขอโทษแสดงความเสียใจ แต่ก็ไม่สามารถหยุดความโกรธของเลโอที่บาสเตียงทำให้พ่อของเขาเสียชีวิต จึงเข้าชกต่อยบาสเตียงทันที แต่เอมม่าก็มารั้งไว้ก่อน แล้วเธอก็ไล่บาสเตียงกลับไป 2 ปีต่อมาที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มแก๊งค้าแป้ง ได้วิ่งหนีกลุ่มคนสวมหน้ากากของแก๊งมองชูที่ใช้มีดเป็นอาวุธ จนมาเจอลูกสมุนมือขวาของมองชูที่ตัวใหญ่ยักษ์ ทั้งสองก็ประจันหน้ากัน ทันใดนั้น สมุนมือขวาก็ชกหน้าอองดาลูอย่างจัง จนทำให้อองดาลูหงายท้อง ด้านมองชูก็ก้าวเข้ามามองอย่างพอใจก่อนเลี่ยงออกไป ให้กลุ่มคนสวมหน้ากากเข้ามารุมกระทืบ ในตอนรุ่งเช้าตำรวจพิเศษ BRI ผู้กองสาว อาลาวีเคนซากับผู้กองคู่หู ซากิซยองเบอร์นัว ได้เข้ามาตรวจสอบ เพราะทีมสายตรวจได้รับรายงานจากชาวบ้านว่าเมื่อคืนนั้น ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เคนซาก็ออกคำสั่งให้ทำการตรวจสอบ จนพบกองเลือด ซึ่งมีรอยเลือดถูกลากไปเป็นทาง และพวกเขาก็พบศพของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เรียงรายอยู่ ต่อมาผู้กำกับกานิสตาหัวหน้าของเคนซากับผู้กองวาเซอร์ ได้เข้ามาตรวจสอบ เคนซาก็บอกว่ากลุ่มคนที่ถูกสังหารนี้อยู่ในแก๊งของอองดาลู เมื่อนักข่าวถามว่ารู้ไหม เป็นฝีมือของกลุ่มไหน เคนซาก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของแก๊งมองชู วาเซอร์ก็ย้ำกลับไป ด้านกานิสตาที่เห็นท่าไม่ดีจึงห้ามปราม และก็พูดคุยกับเคนซา2ต่อ2 เมื่ออยู่กัน2ต่อ2 กานิสตาก็บอกว่าวาเซอร์พูดถูกที่เคนซาบอกว่าการสังหารหมู่ของแก๊งอองดาลู เป็นฝีมือของแก๊งมองชู นั้นต้องมีหลักฐานไม่ใช่แค่ความเชื่อ ซึ่งเคนซาก็รับทราบ ก่อนออกจากที่เกิดเหตุ เคนซ่าชวนคู่หูไปหาอะไรกินกัน แต่ทว่าเบอร์นัวบอกว่าเขาเนี่ยต้องไปรับลูก เมื่อเบอร์นัวไปแล้ว เคนซ่าก็ได้รับสายจากมือถือ เป็นสายข่าวของเธอที่โทรมาขอความช่วยเหลือด่วน จากนั้นเคนซ่าก็รีบมาเจอสายข่าวของเธอ ปรากฏว่าสายข่าวคนนี้คือเลโอลูกชายของเอมมาเลโอก็บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับอองดาลู เขาอยู่ที่โรงงานเมื่อคืนนี้ และเห็นด้วยว่าใครเป็นคนฆ่าพวกอองดาลู เคนซ่าก็ถามว่าพวกมองชูใช่ไหม เลโอเนี่ยก็บอกว่าใช่ และพวกนั้นก็เห็นเขาด้วย และภาพก็ตัดมาที่ฝันร้ายของบาสเตียง ตอนที่เขาสู้กับเอนโซ และก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เขาเลิกอาชีพนักมวยแล้ว และทำงานขุดหินอยู่ในเหมือง แต่หลังจากที่เลิกงานและกลับบ้านมา เขาก็เจอกับเอมม่าที่นั่งรออยู่ ด้านเอมม่าเธอก็บ่นว่าเธอตามหาตัวนายยากมาก จากนั้นบาสเตียงก็ถามเอมม่าว่ามาหาเขาทำไม เอมม่าเนี่ยก็เล่าว่าหลังจากที่เธอสูญเสียเอนโซ จิตใจของเธอมันย่ำแย่มากจนเจ็บป่วยทำให้ดูแลลูกไม่ดีเท่าที่ควร และเมื่อ 6 เดือนก่อนเลโอได้ย้ายไปอยู่กับญาติ แล้วก็เริ่มขาแป้ง จนกระทั่งไม่กี่วันก่อนหน้านี้เอมม่าเนี่ยก็ได้รับข้อความจากเลโอว่าเขาซวยหนักแล้วให้ช่วยเขาด้วย แล้วมือถือของเขาก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยบาสเตียงเนี่ยก็ถามเอมม่าว่าได้แจ้งตำรวจหรือยัง เอมม่าก็บอกว่าแจ้งแล้ว แต่ตำรวจเนี่ยคงไม่สนใจหรอก เพราะเลโอก็แค่เด็กเดิน เธอเลยขอให้บาสเตียงช่วยตามหาเลโอด้วย แล้วเอมม่าก็บอกว่าญาติที่เลโอไปอยู่ด้วยชื่ออูโก ซึ่งบาสเตียงนั้นก็ทำท่าเหมือนจะปฏิเสธ แต่เอมม่าก็บอกว่านายทำพ่อของเลโอตายเท่ากับติดหนี้เลโออยู่ทำให้บาสเตียงพูดไม่ออก จากนั้นเอมม่าก็ถอดสร้อยข้อมือที่สำคัญกับเธอมาก และมอบให้บาสเตียงเพื่อความโชคดีในการพาเลโอกลับมาหาเธอในตอนรุ่งเช้าบาสเตียงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาออกเดินทางมายังมาแซจนถึงตึกที่โอโก้อยู่ และเห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ตรงชั้นล่างของตึก เขานั้นก็เอ่ยปากฝากให้เฝ้ารถของเขาด้วย โดยขู่ว่าถ้าเขากลับมาแล้วไม่เห็นรถจะต้องเดือดร้อนแน่ ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นก็รับปาก แล้วบาสเตียงก็ขึ้นมายังชั้นบน ซึ่งเป็นห้องพักของอูโก้พอเข้ามาด้านในห้องพักก็เจอกับสิ่งผิดปกติข้าวของในห้องกระจัดกระจาย เหมือนกับมีการต่อสู้ หรือไม่ก็ถูกรื้อค้น ในตอนที่บาสเตียงมองดูอยู่ก็มีปืนเข้ามาจ่อที่หัวเขาจากด้านหลัง และก็บอกว่าเป็นตำรวจทำให้บาสเตียงวางสองมือไว้บนกำแพง และบาสเตียงต้องจำยอมทำตาม ซึ่งตำรวจผู้นี้ก็คือเคนซ่านั่นเองหลังจากเคนซ่าค้นหาอาวุธในตัวบาสเตียงไม่เจอแล้ว ก็ซักถามว่ามาทำอะไรที่นี่ บาสเตียงก็บอกว่าเขามาหาเลโอเพราะรู้ว่าเลโออยู่ที่นี่ ที่เขามาก็เพราะแม่ของเลโอส่งให้เขามา เคนซ่าจึงเก็บปืนก่อนสำรวจดูข้าวของในห้องเพื่อหาอะไรบางอย่าง จนกระทั่งเคนซ่าเจอรูปผู้หญิงผิวสีที่ขี่มอเตอร์ไซค์พาเลโอหนีไปวันก่อน เธอเลยเก็บรูปใส่กระเป๋า แล้วทั้งเคนซ่าและบาสเตียงก็ลงมาซักถามกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ได้ความว่าอูโก้ถูกซ้อมปางตาย และตอนนี้น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว เคนซ่าเนี่ยก็รีบออกไป โดยบาสเตียงก็รีบตามเคนซ่าไปด้วย และถามเคนซ่าว่าที่เคนซ่าตามหาเลโอเพราะเป็นสายข่าวให้เธอใช่ไหม เลโอถึงได้ซวย เคนซ่าเนี่ยก็ไม่ตอบ แต่กลับบอกให้บาสเตียงเลิกยุ่งกับเธอ ก่อนที่เธอจะขับรถออกไป บาสเตียงเนี่ยก็นึกได้ว่าจะตามเคนซ่าไปที่ไหน จึงรีบไปยังรถของเขาที่จอดอยู่ ในตอนนั้นด้านมองชูกับลูกสมุนมือขวา ก็ขับรถมายังที่ชุมนุมของแก๊ง และก็สอบถามลูกน้องว่าเจอตัวเลโอแล้วยัง เมื่อได้คำตอบว่ายังก็สั่งให้โทรเรียกคนเก็บงานทุกคนมาให้หมด และก็ถามลูกน้องอีกคนว่าได้เรื่องอะไรจากอองดาลูบ้าง ซึ่งลูกน้องก็ตอบว่ายังไม่ยอมพูดเลย ด้านมองชูจึงเดินเข้ามาหาอองดาลูพร้อมสมุนมือขวา ในตอนนั้นอองดาลูก็อยู่ในสภาพย่ำแย่ จากนั้นมองชูก็สอบถามเรื่องแป้งหลายกิโลว่ามันอยู่ที่ไหน แต่อองดาลูเนี่ยก็ไม่ยอมบอก มองชูก็เรียกหามือถือจากสมุนมือขวา พอได้มาก็เปิดคลิปให้อองดาลู ซึ่งในคลิปนั้นเป็นเมียและลูกสาวของอองดาลูที่ถูกทำร้ายอยู่ อองดาลูนั้นก็ต้องยอมบอกเพื่อต่อรอง โดยบอกว่าแป้งทั้งหมดอยู่ที่ท่าเรืออิสระโกดัง7ตู้สินค้า 19 ด้านมองชูก็ขอบใจ และก็สั่งให้คนไปดู ส่วนเขาจะรอสั่งงานเรื่องตามหาตัวเลโอต่อไป ตัดมาที่เคนซ่า เธอขับรถมาถึงโรงพยาบาล ก็เจอกับบาสเตียงที่ยืนรออยู่ เคนซ่าเนี่ยก็ไม่ให้บาสเตียงยุ่ง แต่บาสเตียงก็ไม่ยอม โดยอ้างอย่างเดียวว่าเขาสัญญากับแม่ของเลโอไว้ ว่าจะพาเลโอกลับไป ซึ่งมันก็ไม่ได้ผล เคนซ่าเนี่ยก็ไม่ยอมอยู่ดี จนบาสเตียงต้องบอกความจริงว่าเขาฆ่าพ่อของเลโอตาย และบาสเตียงก็บอกเรื่องบนสังเวียน MMA เมื่อ 2 ปีก่อน หนังตัดภาพมายังที่ชุมนุมของแก๊งมองชู คนของมองชูก็กำลังแจกภาพของเลโอเพื่อตามล่า ตัดภาพมาที่ห้อง ICU เคนซ่าก็บอกกับอูโก้ที่นอนอยู่บนเตียง ว่าเธอเป็นตำรวจ แล้วจะถามเรื่องเกี่ยวกับเลโอ พอจะตอบได้ไหม อูโก้นั้นก็พยักหน้า ส่วนบาสเตียงได้ยืนดูผ่านกระจกอยู่นอกห้อง โดยมีหมอบอกอาการของอูโก้ว่าเขาอาการแย่มาก ส่วนเคนซ่านั้นก็ถามอูโก้ว่าอูโก้ถูกทำร้ายเพราะพวกมันตามหาเลโอใช่ไหม ด้านอูโก้ก็พยักหน้ารับว่าใช่ และอูโก้ก็บอกว่าพวกนั้นใส่หน้ากาก และบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเลโออยู่ไหน แต่พวกนั้นก็ไม่เชื่อและทำร้ายเขา ด้านเคนซ่าก็เอารูปผู้หญิงผิวสีออกมาให้ดู อูโก้ก็บอกว่าชื่ออินายารู้จักนิดหน่อย แต่รู้จักพี่สาวของอินายามากกว่า เธอชื่อฟาตู เป็นสาวทำงานอยู่ที่ไนท์คลับ จากนั้นพอเคนซ่ากับบาสเตียงออกมาที่ด้านหน้าโรงพยาบาล บาสเตียงก็ถามว่าพวกที่ทำร้ายอูโก้เป็นใคร เคนซ่าก็บอกว่าพวกแก๊งมองชู พวกนี้มันบ้า ซึ่งในตอนนั้นเคนซ่าก็เห็นคนของมองชู เธอก็สั่งให้บาสเตียงรอเธอ ก่อนจะเดินเข้าไปหา คนของมองชูเนี่ยก็บอกว่าเขาแค่มาเยี่ยมเพื่อน พอได้ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุ เคนซ่าจึงฝากให้กลับไปบอกมองชูด้วยว่าเธอไม่กลัว ซึ่งในตอนนั้นทั้งสองก็พูดถึงเรื่องอดีตที่น้องของเคนซ่าตายทำให้เคนซ่าหมดความอดทน เคนซ่านั้นก็เข้าไปหาสองคนพร้อมหยิบกระบองเหล็กสไลด์ออกมา เธอตรงเข้ากระหน่ำฟาดใส่สองคนนั้นไม่ยั้ง บาสเตียงที่ยืนดูอยู่ก็ต้องรีบเข้ามาห้าม และอุ้มเธอไว้ เวลาต่อมาเคนซ่านั้นก็ถูกกานิสตาตำหนิว่าเสียสติหรือไง เคนซ่าก็อ้างว่าเธอถูกพวกนั้นขู่ กานิสตาก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัว และบอกว่าสงครามระหว่างเคนซ่ากับมองชูมันจบลงแล้ว วาเซอร์ที่นั่งอยู่ด้วยก็ได้โอกาส บอกว่าเคยเตือนเรื่องนี้แล้ว แต่ก็ถูกกานิสตาตวาดใส่ให้หุบปาก แล้วกานิสตาก็หันมายึดตาตำรวจกับปืนของเคนซ่า แม้เคนซ่าจะต่อรอง กานิสตาเนี่ยก็ไม่ยอม เคนซ่าจึงต้องให้ยึดตากับปืนไป พอเธอออกมาจากห้องกานิสตาก็เจอกับสายตาตำรวจที่มองเธอเหมือนไม่เป็นมิตร แม้แต่เบอร์นัวคู่หูของเธอก็ไม่อยากยุ่ง เพราะไม่อยากตกงาน ต่อมาเมื่อเคนซ่าออกมาด้านนอกก็เจอกับบาสเตียง เขาอยากได้ข้อมูลที่เคนซ่าได้จากอูโก้ เคนซ่าก็บอกว่าเธอโดนพักงานแล้ว บาสเตียงก็แสดงความเสียใจและบอกว่าตอนนี้เคนซ่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เคนซ่าเลยบอกว่าอูโก้พูดถึงไนท์คลับที่ชื่อพ็อปคลับพี่สาวของแฟนเลโอ ชื่อฟาตูทำงานอยู่ที่นั่น พอบาสเตียงได้ข้อมูลแล้วเขาเนี่ยก็เดินออกไป แต่เคนซ่าก็เรียกเขาไว้ เคนซ่าบอกว่ายามของที่นั่นเข้มงวดมาก เธอจะไปด้วย บาสเตียงก็ย้อนถามว่าพักงานอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วแค้นอะไรมองชู ถึงได้เล่นงานสองคนที่หน้าโรงพยาบาล เคนซ่าเนี่ยก็ตอบกลับว่าไม่ใช่เรื่องของบาสเตียง และบอกว่าเลโอเป็นสายข่าวให้เธอจริง เขาเห็นคนถูกฆ่าแล้วมาบอกเธอ แล้วก็มีรถตำรวจเข้ามา เพราะมองชูกำลังล่าเขาอยู่ เขาเลยเข้าใจผิดจึงหนีไป บาสเตียงก็ถามว่าเคนซ่ารู้ได้ไงว่าพวกนั้นยังไม่เจอเลโอ เคนซ่านั้นก็ให้เหตุผลว่าพอพวกนั้นมาเฝ้าที่โรงพยาบาลไง ถ้าพวกนั้นเจอตัวแล้วก็คงไม่ต้องมาเฝ้าหรอก ซึ่งตอนนี้เลโอน่าจะซ่อนตัวอยู่ บาสเตียงก็ย้ำว่าต้องหาตัวเลโอให้เจอก่อนพวกนั้น ส่วนทางด้านเลโอที่ซ่อนตัวอยู่บนตึกในห้องพักของอินายา เขาแอบดูพวกมองชูตรงหน้าต่างห้อง แล้วก็เห็นพวกมองชูกำลังแจกแผนภาพของเขาตรงด้านล่าง เพื่อให้พวกนั้นตามหาตัวเขาทำให้เลโอหวาดกลัวมาก แล้วก็รีบปิดม่าน เขาบอกกับอินายาแฟนสาวที่อยู่ในห้อง ว่าเขาถูกตามล่าอยู่ อินายาเนี่ยก็ต้องปลอบให้เลโอใจเย็นไว้ และทุกอย่างจะเรียบร้อย ตัดมาทางด้านเคนซ่ากับบาสเตียง ทั้งสองก็มาที่พ็อปคลับ ซึ่งที่นั่นก็มีผู้คนเข้ามาหาความสนุกมากมาย เคนซ่าเนี่ยก็สอบถามฟาตูที่อยู่ในเคาน์เตอร์ ฟาตูก็ปฏิเสธ เมื่อเคนซ่าอยากรู้ที่อยู่ของอินายาพอเคนซ่าคาดคั้นมากขึ้น บอดี้การ์ดก็เข้ามาห้าม บาสเตียงเนี่ยก็เข้ามาช่วยอธิบาย แต่บอดี้การ์ดก็ไม่สนใจฟัง แถมยังเรียกพวกมาอีกด้วย กลายเป็น4 รุม 1 เมื่อเกิดการต่อสู้กันขึ้น เคนซ่าก็เอากระบองสไลด์ออกมาช่วย แต่ก็ถูกบอดี้การ์ดถีบกระเด็น ส่วนบาสเตียงก็ถูกบอดี้การ์ดล็อกสองแขน ให้พวกมันต่อยจนลงไปนอน จากนั้นบาสเตียงก็ถูกลากออกมานอนกลางลานนอกคลับ แล้วก็ถูกลุมยำบาทา จนนอนหมอบต่อหน้าของเคนซ่าที่เธอก็ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่ร้องห้ามกลัวว่าบาสเตียงนั้นจะตาย ส่วนพวกบอดี้การ์ดทั้งหลายจึงหยุดยำบาทา แล้วพวกมันก็พากันกลับเข้าไปในคลับบาสเตียงที่นอนหายใจโรยริน ก็เห็นสร้อยข้อมือที่ได้มาจากเอมม่าก็เกิดแรงฮึดลุกขึ้นหันมอง ก่อนเดินตรงไปยังประตูไนท์คลับ เคนซ่าก็พยายามห้าม เพราะกลัวโดนซ้อมอีก แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถยั้งบาสเตียงไว้ได้ เคนซ่าจึงเปิดกระโปรงท้ายรถเพื่อดูว่าจะใช้อะไรเป็นอาวุธได้บ้าง เมื่อฟาตูเห็นบาสเตียงเข้ามาอีกครั้ง ก็ลองเรียกบอดี้การ์ดแต่ทว่าครั้งนี้บาสเตียงก็ซัดหน้าบอดี้การ์ดหมัดเดียวลงไปนอน จากนั้นบอดี้การ์ดสองคนก็เข้ามาลุม จึงถูกบาสเตียงซัดกับแบบหนักๆจนนอนหมอบไปอีก บาสเตียงก็เห็นว่าฟาตูวิ่งขึ้นไปชั้นบน เขาเนี่ยก็ตามขึ้นไป และเจอกับบอดี้การ์ดหลายคน แต่ก็เอาบาสเตียงไม่อยู่ หลายคนนั้นถูกบาสเตียงอัดอย่างแรง จนลงไปนอนลายตัว ซึ่งบาสเตียงก็บาดเจ็บไม่น้อยเหมือนกัน จนเขาได้เจอกับฟาตู และขอร้องให้ฟังเขาก่อน ขณะที่มีคนเอาปืนลูกซองมาจ่อหัวบาสเตียงทางด้านหลัง บาสเตียงเนี่ยก็หันมามอง และคนถือปืนลูกซองก็กระเด็นไป เพราะเคนซ่าเข้ามาช่วยไว้ทัน จากนั้นเคนซ่าก็ซักถามฟาตูจนได้ข้อมูล เธอกับบาสเตียงออกมาด้านนอกคลับ และบอกกับบาสเตียงว่าเลโอกับแฟนของเขาซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เฟวาลง ซึ่งเป็นเขตอันตรายที่ตำรวจเข้าไปไม่ถึง และคิดว่าน่าจะไปที่นั่นตอนเช้าดีกว่า แล้วเคนซ่าก็พาบาสเตียงมาพักที่บ้านของเธอ และก็ให้บาสเตียงอาบน้ำหาเสื้อผ้าให้เปลี่ยน ต่อมาเคนซ่าชวนบาสเตียงพูดคุยเรื่องการเป็นนักมวย บาสเตียงเนี่ยก็บอกว่าเขาชอบมันมาก เขาฝึกซ้อมทุกวันอย่างหนัก ไม่เล่นแป้ง ไม่ดื่ม ไม่สูบ แล้วก็ยังโสด และบาสเตียงก็ถามว่าเคนซ่าอยู่คนเดียวหรอ เคนซ่าเนี่ยก็บอกว่าใช่ เมื่อก่อนเธออยู่กับน้องชายของเธอ ที่เธอสติแตกทำร้ายคนของมองชูที่หน้าโรงพยาบาล ก็เพราะเมื่อก่อนนี้ เธอกับน้องชายรู้จักมองชู เนื่องจากเติบโตมาในแหล่งเดียวกัน น้องชายของเธอเป็นนักพัฒนาชุมชน ซึ่งตอนหลังมีปัญหากับพวกมองชูที่ค้าแป้ง พวกนั้นได้สังหารน้องชายของเธออย่างโหดเหี้ยม จากนั้นทั้งสองคนก็ลงเอยด้วยการหลับนอนด้วยกัน ส่วนทางด้านมองชู คืนนี้เขาจะเรียกมูลาด แล้วก็ตั้งกฎกติกาใหม่ ยอมให้มูลาดได้คุมพื้นที่ในมาแซทั้งหมด ยกเว้นธุรกิจผิดกฎหมาย พวกแป้งหรืออะไรต้องผ่านมองชูเท่านั้น ตอนแรกมูลาดทำท่าจะไม่ยินยอมในข้อตกลง โดยถามว่าทำไมเขาต้องทำตาม ด้านมองชูก็ให้ลูกน้องนำตัวอองดาลูออกมาจัดการ สังหารอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้ามูลาดทำให้มูลาดไม่อยากกลายเป็นเหยื่อ ให้มองชูสังหารคนต่อไป จึงยินยอมรับข้อเสนอทำตามกฎของมองชู ในตอนรุ่งเช้าบอดี้การ์ดของป๊อปคลับได้เข้ามาแจ้งความกับกานิสตาเรื่องเคนซ่ากับบาสเตียงบุกเข้าไปในคลับ และก็ทำร้ายพวกเขาจนบาดเจ็บ ด้านกานิสตาได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ก็เห็นเคนซ่าเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนหนึ่งและพูดคุยกัน ซึ่งบอดี้การ์ดก็บอกว่าเธอชื่อฟาตูเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้าน กานิสตาเกิดสนใจอยากสอบถาม จึงให้วาเซอร์ไปพาฟาตูมาพบโดยเร็ว และให้เบอร์นัวตามเคนซ่ามาพบด้วย วาเซอร์กับเบอร์นัวจึงออกไปจากห้องกานิสตาด้านเบอร์นัวก็โทรหาเคนซ่าแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้ ในตอนนั้นเคนซ่ากับบาสเตียงกำลังมาที่อพาร์ตเมนต์ของอินายาพอรู้ว่าห้องอินายาอยู่ชั้น 7 ทั้งสองก็รีบขึ้นไป จนทั้งสองคนมาอยู่ที่หน้าห้อง เคนซ่าก็เคาะประตูเรียกเลโอ โดยบอกชื่อเธอ ด้านเลโอก็เปิดประตูออกมา พอเห็นหน้าบาสเตียง เขาเนี่ยก็มีสีหน้าไม่พอใจ แล้วถามเคนซ่าว่ามาทำไม ในตอนนั้นทางด้านกานิสตาก็ได้เจอกับฟาตู เมื่อวาเซอร์พาฟาตูมาพบ และพอรู้เรื่องจากฟาตู ก็บอกออกมาว่าเคนซ่านั้นกำลังก่อสงคราม และสั่งให้ทุกหน่วยระดมกำลังไปที่เฟนวารงตอนนี้เลย ซึ่งตำรวจทุกคนจึงออกไปตามคำสั่ง ยกเว้น2คนที่ไม่ได้ไป คือเบอร์นัวกับวาเซอร์ และหนังก็ตัดมาที่มองชูที่กำลังดูลูกน้อง ขุดหลุมฝังอองนาลูอยู่ ก็ได้รับสายข่าวบอกมาว่ารู้ที่อยู่ของเลโอแล้วว่าซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ซึ่งหนังนั้นก็จงใจทำให้คนดูคาดเดาว่าใครกันที่เป็นสายให้กับมองชู ระหว่างเบอร์นัวหรือวาเซอร์ ภาพตัดมาที่ห้องพักของอีนายา เลโอก็ไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ถ้ามีบาสเตียงไปด้วย ซึ่งเคนซ่าเนี่ยก็ไม่สนใจ และให้อีนายารีบเก็บของใส่กระเป๋า บาสเตียงก็พยายามเกลี้ยกล่อม แต่เลโอก็ไม่ฟัง แล้วเคนซ่าก็บอกให้เลโอนึกถึงจิตใจของอีนายาที่ตอนนี้มีแต่ความกลัวบ้าง ด้านเลโอที่รักอีนายาจึงยินยอม แต่เมื่อทั้ง4คนลงมาข้างล่าง ก็เห็นพวกมองชูขี่มอเตอร์ไซค์แห่กันมา ต่อจากนั้นเมื่อทั้ง4คนออกมาทางด้านหลัง พวกมองชู2คนก็ตามมาอีก บาสเตียงจึงคิดทวงเวลาให้เคนซ่าพาเลโอกับอินายาหนีไป แล้วเขาก็เข้าต่อสู้กับพวกมองชู บาสเตียงจัดการพวกมองชูทั้งสองคนจนหมอบ แต่พวกมองชูนั้นก็เข้ามาเพิ่มอีกทำให้บาสเตียงสู้ไม่ไหว และก็รีบวิ่งหนีไป แต่ไม่ได้ไปทางที่เคนซ่าหนีไปก่อนหน้านี้ บาสเตียงวิ่งไปตามระเบียงของอพาร์ตเมนต์และคิดว่าเขาหนีไม่รอดแน่พอพวกมองชูวิ่งตามหลังมาหลายคน อีกทั้งยังมีด้านหน้าอีก แต่แล้วกลุ่มตำรวจก็โผล่ออกมาตรงกลาง และก็สามารถระงับเหตุได้ทัน และบาสเตียงก็รู้ว่าเคนซ่า เลโอ และอินายานั้นต่างก็ปลอดภัยดี ซึ่งมันก็ทำให้เลโอเริ่มมีความรู้สึกดีกับบาสเตียงขึ้นมาบ้าง จากนั้นกลุ่มของบาสเตียง เคนซ่าก็ถูกพามาที่สอนอ ฟาตูเห็นอินายาเดินเข้ามาในสอนอ ก็ดีใจมากที่อินายาปลอดภัย ทั้งสองพี่น้องตรงเข้ามากอดกัน ส่วนเคนซ่าก็บอกฟาตูกับอินายาว่าจะมีตำรวจหญิงพาทั้งสองคนไปอยู่ที่ปลอดภัย อินายาเนี่ยก็เป็นห่วงเลโอ แต่เลโอก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขา ซึ่งในตอนนั้นกานิสตาก็เรียกเคนซ่ากับเบอร์นัวเข้าไปในห้อง โดยมีวัสเซอร์ตามเข้าไปด้วย บาสเตียงกับเลโอจึงนั่งรออยู่ข้างนอกห้อง เลโอนั้นก็เห็นสร้อยข้อมือของเอมม่าที่ข้อมือของบาสเตียงก็ถามบาสเตียงว่าแม่ของเขาให้สร้อยมาหรอบาสเตียงเนี่ยก็บอกว่าใช่นายจะเอาคืนก็ได้นะถ้าต้องการเลโอก็บอกว่าให้บาสเตียงและพูดต่ออีกว่าเขาเห็นสิ่งที่บาสเตียงทำในวันนี้บาสเตียงยอมเสี่ยงภัยทั้งที่ไม่จำเป็นซึ่งเขาก็ขอบคุณแต่เขาจะไม่ยอมให้อภัยบาสเตียงด้านบาสเตียงเลยบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่อยากให้เลโอยกโทษให้เขาเพราะเขาเข้าใจความรู้สึกของเลโอดีแล้วบาสเตียงก็เล่าเรื่องของเขาตอนที่พ่อของเขาเสียชีวิตให้ฟังตอนนั้นเขาอายุเท่าเลโอมันเป็นความแค้นสุดๆแค้นทุกคนเริ่มโดดเรียนและทำเรื่องโง่ๆมีเรื่องทะเลาะชกต่อยกันทุกวันและรู้ว่าความโกรธมันเจ็บปวดซึ่งมันทำลายตัวเราเลโอเนี่ยก็นึกตามการกระทำของบาสเตียงมันเหมือนกับการกระทำของเขาจริงๆแล้วบาสเตียงก็ขอโทษเลโออีกครั้งด้านเลโอก็ถามกลับว่าความรู้สึกของเขามันจะหายไปไหมบาสเตียงเนี่ยก็บอกว่าไม่มันจะฝังอยู่ในตัวเราแต่มันจะเปลี่ยนเราได้ถ้าเราเจอคนที่ใช่มันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังเหมือนกับที่เขาเจอมาแล้วมันช่วยทำให้เขาอยู่ได้อย่างสงบในตอนนั้นเองเคนซ่ากับกานิสตาก็ออกมาจากห้องเคนซ่าก็ได้ปืนและตาตำรวจคืนมากานิสตาก็บอกว่าเคนซ่านั้นได้อธิบายให้ฟังหมดแล้วเขาจะติดต่อกับผู้พิพากษาให้ขอให้เลโอสบายใจได้ทุกอย่างจะโอเคแล้วให้วาเซอร์กับเบอร์นัวพาเลโอเข้ามาห้องสอบปากคำก่อนที่เลโอจะเข้าห้องสอบปากคำเขาอยากฟังเรื่องราวของบาสเตียงต่อบาสเตียงเนี่ยก็บอกว่าเมื่อเลโอถูกสอบปากคำแล้วเขาจะพาเลโอไปหาเอมม่าส่วนทางด้านมองชูได้รับสายจากมือถือและก็รู้เรื่องการสอบปากคำของเลโอเขาสั่งอย่างเด็ดขาดให้ปิดปากเลโออย่าให้เลโอให้การอะไรทั้งนั้นซึ่งทางปลายสายน่าจะบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ด้านมองชูเลยทวงบุญคุณเรื่องที่รับเงินไปจากเขาแล้วทำไมเรื่องแค่ปิดปากเลโอจะทำไม่ได้และก็ย้ำว่าถ้าเขาล่วงแกก็ต้องล่วงไปด้วยพอวางสายก็บ่นบอกกับลูกสมุนมือขวาว่าพวกตำรวจจะให้เลโอหนีไปสมุนมือขวาเนี่ยก็บอกว่าไม่มีใครหนีจากมาแซได้ตัดภาพมาในห้องสอบปากคำซึ่งมีเลโอเบอร์นัววาเซอร์และเคนซ่าอยู่ในห้องเบอร์นัวเนี่ยก็เริ่มถามว่าเลโอเห็นอะไรในโรงงานร้างคืนนั้นในตอนนั้นบาสเตียงเนี่ยก็โทรหาเอมม่าบอกว่าเจอเลโอแล้วปลอดภัยดีแต่เขาถูกสอบปากคำอยู่เพราะเลโอไปเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นเสร็จเรื่องแล้วเขาจะพาเลโอกลับไปหาเอมม่าซึ่งในตอนนั้นตำรวจได้รับสายมีเหตุยิงกันเกิดขึ้นทำให้ตำรวจกลุ่มหนึ่งออกไปปฏิบัติหน้าที่และก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งและอีกที่หนึ่งอย่างผิดปกติซึ่งแต่ละที่ตำรวจเนี่ยต้องออกไปยังที่เกิดเหตุตัดกลับมายังห้องสอบปากคำเลโอก็บอกว่าเขาเริ่มสนิทกับคนในแก๊งอองลาลูและเริ่มเดินแป้งให้ต่อมาก็ได้ยินพวกเขานัดเจอกันเพื่อทำข้อตกลงสำคัญเพราะผมเป็นเด็กใหม่เลยไม่ได้ไปด้วยแต่อยากได้ข้อมูลจึงแอบไปพอแก๊งอองดาลูเข้าไปในโรงงานร้างพวกมองชูก็ตามเข้าไปและพอตามเข้าไปก็เห็นพวกมองชูจัดการกับแก๊งอองดาลูแล้วทั้งหมดเป็นการจัดฉากโดยคนกลางคนหนึ่งแต่เขาเห็นหน้าไม่ชัดเพราะคนนั้นใส่หมวกปิดหน้าและก็พอดีที่เขาทำของตกมองชูเนี่ยเลยรู้ว่าเลโอแอบดูอยู่เขาเนี่ยก็เลยหนีไปเบอร์โนถามว่าเลโอเห็นมองชูเชือดคอคนของอองดาลูคนหนึ่งใช่ไหมเลโอเนี่ยก็บอกว่าใช่เคนซ่าก็สงสัยตอนเลโอให้เธอไปพบพอเห็นแล้วตำรวจทำไมเขาถึงกลัว ตัดภาพมานอกห้องสอบปากคำตำรวจรับสายแจ้งการเกิดเหตุอีกที่หนึ่งซึ่งตอนนี้ในสอนอแทบจะไม่มีตำรวจอยู่เลยกาเนสตาก็ออกมาจากห้องและก็แปลกใจเมื่อเห็นตำรวจอีก2คนกำลังจะออกไปก็หันไปมองแผนที่จึงรู้ว่าเกิดเหตุด่วนตัดภาพกลับเข้ามาในห้องสอบปากคำเคนซ่าก็รอคำตอบจากเลโออยู่เลโอก็บอกว่าได้ยินอองดาลูพูดถึงคนใส่หมวกเขาเป็นตำรวจเคนซ่ากับเบอร์นัวก็ต่างมองหน้ากันทันใดนั้นวาเซอร์ก็ใช้มีดแทงเบอร์นัวเข้าที่คอซึ่งเคนซ่าก็ตะลึงเพราะคิดไม่ถึงว่าวาเซอร์จะเป็นหนอนบ่อนไส้พอเบอร์นัวขาดใจตายแล้ววาเซอร์ก็หันมาเล่นงานเคนซ่าแต่วาเซอร์ก็ไม่ระวังตัวจะถูกเคนซ่ายิงตายเสียก่อนกาเนสตากับบาสเตียงที่อยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงปืนต่างหันมามองด้วยความสงสัยแล้วไฟฟ้าส่องสว่างก็ดับลงไปทั่วห้องทำให้กาเนสตาบ่นออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นทางหน้าประตูทางเข้าและพวกสวมหน้ากากซึ่งเป็นคนของมองชูก็โผล่เข้ามาพร้อมปืนพอเห็นกาเนสตากับบาสเตียงก็กราดยิงใส่ทันทีซึ่งทั้งสองคนนั้นต้องรีบหลบเข้าไปที่กำบังและตำรวจสองคนที่อยู่ในห้องก็คิดสู้จึงถูกพวกสวมหน้ากากยิงตายและก็พอดีเคนซ่านั้นออกมาจากห้องช่วยยิงจนพวกสวมหน้ากากตายและหลบไปเคนซ่าเนี่ยก็เรียกให้กานิสตากับบาสเตียงไปหาเธอพอสองคนวิ่งไปหาเคนซ่าคนสวมหน้ากากก็ออกมาไล่ยิงแต่กานิสตากับบาสเตียงก็หลบเข้าไปในห้องที่เคนซ่าออกมาจนได้ก่อนที่เคนซ่าจะทำการปิดล็อกประตูกานิสตาก็เห็นว่าเลโอปลอดภัยก็จะพาทุกคนไปหลบอีกทางแต่มองชูก็มาดักก่อนส่งผลให้กานิสตาที่เดินนำหน้าอยู่ถูกมองชูยิงจนเสียชีวิตส่วนเคนซ่าพอมองเห็นมองชูก็กระหน่ำยิงปืนใส่มองชูแต่มองชูเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเพราะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนหนำซ้ำพอมันหลบเข้าที่กำบังได้ก็พูดจาเยาะเย้ยเรื่องน้องชายของเธอที่ถูกมันสังหารในอดีตอีกทำให้เคนซ่านึกถึงน้องชายที่โดนมันฆ่าเธอก็เลยสติแตกโผล่จากที่กำบังมายิงใส่ไม่ยั้งมันเลยเอาลูกน้องมาเป็นที่กำบังและก็ยิงสวนกลับจนเคนซ่าต้องหลบต่อจากนั้นเคนซ่าก็พาบาสเตียงและเลโอหนีเข้ามาในห้องอีกห้องหนึ่งและก็โชคดีที่ได้เจอเสื้อเกราะกันกระสุน2ตัวบาสเตียงจึงเสียสละให้เคนซ่ากับเลโอแต่เมื่อพวกเขาจะหนีออกไปทางประตูด้านหน้าเคนซ่าก็ถูกลูกน้องของมองชูยิงใส่จนกระเด็นไปแม้กระสุนจะถูกเสื้อเกราะแต่เคนซ่าก็เจ็บจนลุกไม่ขึ้นส่วนบาสเตียงก็ได้โอกาสพุ่งเข้าเล่นงานแม้บาสเตียงจะจัดการได้สำเร็จแต่พวกมองชูก็โผล่เข้ามาอีกบาสเตียงที่เห็นว่าพวกมันจะยิงใส่เลโอเขาจึงพุ่งเข้ารับตัวเลโอให้หลบกระสุนจนบาสเตียงถูกยิงบาดเจ็บและพวกของมองชูก็โผล่มาเพิ่มอีกพวกมันระดมยิงใส่บาสเตียงกับเลโอที่หลบอยู่อย่างเมามันบาสเตียงก็เลยลากศพของพวกมันมาถอดเสื้อเกราะกันกระสุนและก็ใช้เป็นกำบังให้ตัวเองและก็กระโจนออกมาหาพวกที่มันยืนยิงอยู่และก็เล่นงานจนหมอบไปจากนั้นมือขวาของมองชูก็โผล่เข้ามาซัดบาสเตียงจนล้มลงด้านมองชูเมื่อเห็นเลโอก็ตรงเข้ามาจะเล่นงานแต่เคนซ่าที่ได้สติก็เข้ามาขวางไว้แล้วอัดมองชูได้ทันเวลาในระหว่างที่เคนซ่าเล่นงานมองชูนั้นแรกๆก็ได้เปรียบพอสักพักผ่านไปก็สู้แรงของมองชูไม่ไหว ส่วนทางด้านเลโอที่ตอนนี้เกิดอาการหวาดกลัวมากเพราะเคนซ่ากำลังย่ำแย่และบาสเตียงก็ยังนอนอยู่จนหันมาเห็นมือขวาของมองชูเดินเข้ามาหาแต่บาสเตียงที่บาดเจ็บอยู่ก็ลุกขึ้นมาขวางไว้เสียก่อนแล้วมันก็เล่นงานจนบาสเตียงลงไปนอนอีกครั้งส่วนเคนซ่าที่ยังเสียเปรียบอยู่ก็ถูกมองชูอัดไม่ยั้งจนถูกมองชูผลักกระเด็นไปส่วนบาสเตียงที่ลุกขึ้นก็เห็นมือขวาของมองชูใช้สนับมือเป็นอาวุธก็พยายามหลบหลีกหมัดที่ใส่สนับมือไปมาแล้วบาสเตียงที่มีประสบการณ์ต่อสู้ที่เหนือกว่าก็พลิกเกมกลับมาเล่นงานมือขวาของมองชูจนล้มลงแต่มือขวาเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ใช้เศษกระจกแทงบาสเตียงจนได้รับบาดเจ็บขณะที่เคนซ่ากำลังถูกมองชูเล่นงานจนเกือบหมดสติโดยการรัดคอด้วยท่อนแขนพอมองชูพูดถึงน้องชายของเคนซ่าก็ทำให้เคนซ่าเกิดแรงฮึดสู้และหยิบกระบองสไลด์เสียบเข้าที่ตาของมันและสังหารมองชูได้สำเร็จซึ่งเท่ากับเป็นการแก้แค้นให้น้องชายของเธอไปด้วยส่วนทางด้านบาสเตียงกับมือขวาบาสเตียงนั้นก็ใช้เศษกระจกที่ถูกแทงมาคู่แทงใส่มือขวาและก็ทุ่มมันลงกับพื้นและก็จัดการสังหารมือขวาจนสิ้นฤทธิ์ต่อมาหนังก็ตัดภาพมาที่สะพานริมทะเลเลโอนั่งอยู่คู่กับแฟนสาวยังมีความสุขด้านเอมม่าก็เดินเข้ามามองดูเลโอที่หันมาเห็นก็ลุกขึ้นเมื่อเอมม่ายิ้มให้ทั้งคู่ก็ต่างโผล่เข้ากอดกันโดยมีบาสเตียงกับเคนซ่ามองดูด้วยความยินดีเคนซ่าถามว่าแล้วต่อไปนี้บาสเตียงจะทำอะไรบาสเตียงเนี่ยก็บอกว่าอาจจะหาอะไรทำแถวนี้มั้งแล้วทั้งสองคนก็มองมาที่เลโอแล้วหนังก็จบลงไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าสนุกมากๆเลยแหละครับและอย่าลืมหาหนังเต็มมาดูกันด้วยนะครับโดยหนังเรื่องนี้ก็รับคะแนนจาก IMDb ไป 5.8 คะแนนซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และ1 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ